Morning when the sun starts to rise, so mama, don't stress your mind.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไหมฝันเลขสวยรวยโชคค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอไหมฝันนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีโหลดรูปในแอป Pixabay ค่ะ ที่ไม่มีลิขสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอ หรือว่าภาพ Png ที่ไม่มีพื้นหลังนะคะ เข้าไปในแอปเลยค่ะ Pixabay นะคะ พี เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็พิมพ์รูปที่เราจะเอานะคะ ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ สมมติว่าเราจะพิมพ์คำว่าเอกไข่นะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก แล้วก็เลื่อนหาค่ะว่าเราชอบรูปไหนสมมุติเราจะเอาเป็นไข่ที่มีสีสันเยอะๆอย่างนี้ แล้วก็กดเข้าไปที่รูปนะคะ แล้วก็ฟรีดาวน์โหลดค่ะ เลือกขนาด หกร้อยสี่สิบคูณห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ จะโหลดง่าย ถ้าเราเลือกไฟล์ใหญ่ๆ มันจะโหลดยากค่ะ ต้องทำในโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ แต่นี่เราทำในมือถือเราต้องไม่ต้องเอาเยอะมากก็ได้ค่ะ กดดาวน์โหลดเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วรูปที่เราดาวน์โหลดเสร็จจะไปอยู่ในแกลเลอรี่นะคะ ทีนี้เราจะเลื่อนหารูปเป็นไฟล์ Png นะคะ ที่ไม่มีภาพพื้นหลัง ไปที่โฟโต้แล้วก็ขีดสามเหลี่ยมค่ะ เลือกอันที่สามนะคะ Vector Graphic ค่ะนี่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ รูปไข่ที่เป็นไฟล์ Png แล้วก็เลื่อนดูค่ะว่าเราชอบรูปไหน สมมุติเราจะเอารูปนี้นะคะ เราก็กดไปเลยค่ะ ฟรีดาวน์โหลดค่ะ กด หกร้อยสี่สิบ นะคะ ดาวน์โหลดค่ะ เสร็จแล้วค่ะรูปที่เราดาวน์โหลดไว้จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอกันนะคะ ก็กดตรงโฟโต้ค่ะ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าวิดีโอค่ะ แล้วก็เลื่อนดูค่ะว่าเราชอบวิดีโอตัวไหนนะคะ ถ้าเราชอบแล้วก็กดเลือกเลยค่ะ แล้วก็กดฟรีดาวน์โหลด กดที่ต่ำสุดนะคะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตอบคำถาม ถ้าเรายังไม่อยากตอบเราก็ไม่ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ รูปภาพสวยๆ วิดีโอสวยๆ ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ สามารถทำคลิปได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปดูที่แกลเลอรี่กันนะคะ ว่ารูปกับวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาสวยไหม เข้าไปที่แกลเลอรี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ วิดีโอกับรูปภาพที่เราดาวน์โหลดมาก็จะอยู่ที่แกลเลอรี่ค่ะ
จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
My A B C's with the Y Z. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype. Tick tock.